วันนี้เสนอเมนู ต้มส้มปลานิลใส่ไข่มดแดงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับทำแบบไหน ทำแบบง่ายๆนะ เมนูแบบง่ายๆต้มส้มปลานิลใส่ไข่มดแดง โอเคไปชมกันครับ ปลานิล หนึ่งตัวนะครับ ไซส์ใหญ่ อันนี้ก็คือเครื่องของเรานะครับมีใบมะขาม หัวหอม ข่า ที่สำคัญก็คือนี่นะครับกะปิ เราก็ตามด้วยข่าลงไป ตามด้วย หัวหอมลงไป รอน้ำเดือดนะครับแล้วก็ใส่ปลาลงไปนะครับ โอเคพอน้ำเดือด เราก็ใส่เลย รอน้ำเดือดได้ที่ เมนูนี้เราจะ ใช้ความเปรี้ยวจาก ใบมะขามนะครับ ใส่ลงไป นะครับใส่ใบมะขามลงไปก็รอให้เดือดนะครับแล้วเราก็รอชิม รสชาติแบบไหนตามใจเลยครับ ถ้ามันยังรสชาติมันต้องออก เปรี้ยวเค็มนิดนึงนะครับเปรี้ยวเค็ม ถ้ายังไม่ได้รสชาติก็เติมมะขามลงไปนะครับขั้นตอนนี้ก็ ตักฟองออกก่อนนะครับให้น้ำมันใสขึ้น เมื่อได้รสชาติที่เราต้องการ นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่นี่ เน้นๆ ไข่มดแดง น้ำเดือดๆอย่างนี้แล้วก็ ใส่เลยครับ ไข่มดแดง นะครับพร้อมเสิร์ฟครับผม พร้อมรับประทาน นี่ครับเสร็จแล้วครับพร้อมรับประทานนะครับ เนื้อ นี่เนื้อปลาแตกๆ ไข่มดแดงเน้นๆมันคือเมนูต้มส้มนะครับต้มส้มใส่ไข่มดแดง เป็นเมนูมิกนะครับ ภาคตะวันออกกับภาคอีสานมารวมกันนะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับนี่นะครับดูไข่มดแดงครับ ดู เนื้อปลา นิลแตกๆรสชาติ สุดยอด นี่ครับ อ่ะพร้อมรับประทาน เสร็จแล้วครับ พร้อมรับประทาน โอเคเดี๋ยวมาชิมกัน ว่ามันอร่อยขนาดไหนนะครับ เน้นๆต้มส้มใบมะขามใส่ไข่มดแดง คำแรกก็ นี่เลย ไข่เน้นๆเลย โอ้ ร้อน เรื่องข้าวครับ รสชาติ เปรี้ยว เค็มหอมกะปิหอมแบบต้มส้มต้มส้มภาคตะวันออก มิกกับไข่มดแดงอันนี้แบบ เนื้อปลาเน้นๆ ร้อนมาก นี่นะครับ ได้ความ หอมใบมะขามอ่อนไข่มดแดงแตกในปาก ฟินสุดๆลองไปทำดูนะครับ สุดยอดครับ ชอบมาก ขอดับ พุงปลานิล ช่วงท้องเน้นๆ โอ้ ร้อนๆฟินมากเพื่อนๆ สุดยอดมาก ไปทำลองไปจัดเมนูดูนะครับว่าไข่มดแดงจะเอาไปทำเมนูอะไรได้ ผมก็อันนี้เมนูของผมนะครับนำเสนอเพื่อนๆ ขอบคุณครับที่รับชม ผมจะกินต่อให้หมด อร่อยมาก